ส่วนเรื่องของการเมืองนะคะคุณผู้ชมเราดูความเคลื่อนไหวของนายกอนุทินกันนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยท่านก็มีการให้สัมภาษณ์สื่อในหลายประเด็นด้วยกันทั้งประเด็นเรื่องของการสกัดอดีตนายกทักษิณรวมถึงประเด็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของภูมิใจไทยด้วยนะคะไล่เรียงกันไปทีละประเด็นนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งสำหรับกระแสข่าวเกี่ยวกับแผนสกัดอดีตนายกทักษิณไม่ให้ออกจากเรือนจำก่อนการเลือกตั้งครั้งต่อไปซึ่งต้นเรื่องเนี่ยก็มาจากโพสต์ของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เกี่ยวกับกรณีกระแสข่าวอัยการสูงสุดจะยื่นอุทธรณ์คดีหมิ่นสถาบันซึ่งอาจทำให้อดีตนายกทักษิณไม่สามารถยื่นขอพักโทษได้เนี่ยนะคะเราก็นำเสนอกันไปก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวก็นำประเด็นนี้เนี่ยแหละ ไปสอบถามกับนายกอนุทินท่านก็ยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้เข้ามาเนี่ยเพื่อไม่ให้มีการใช้อำนาจหน้าที่รัฐกลั่นแกล้งคนที่เป็นคู่แข่งทางการเมืองเหมือนที่พวกตนเคยโดนมามีแต่จะเข้ามาทำให้ถูกต้องให้มีความยุติธรรมสำหรับทุกฝ่ายส่วนหนังสือขอรับพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณนั้นได้ลงนามและเสนอไปแล้วค่ะ
วันนี้เราเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ย สิ่งที่เรา ควรจะทำคือไม่ใช่ ไปแก้แค้นแล้วทำโดนอะไรมาก็จะทำอย่างเดิมกลับไปไม่มีหรอกครับ มีแต่จะเข้ามาแล้วก็ทำให้มันเกิดความถูกต้องที่สุด นะครับกลไกของการใช้กฎหมายต้องเป็นไปตามกฎหมายจริงๆไม่ใช่เป็นไปตามคำสั่งของ ผู้มีอำนาจหรือผู้ที่มีบารมีอะไรต่างๆเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้
ส่วนประเด็นทางการเมืองโดยเฉพาะเรื่องที่ฝ่ายค้านอาจจะมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับนายกรัฐมนตรีพูดชัดเจนว่ายินดีที่จะถูกอภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 แบบไม่ลงมติแต่ถ้าเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 แบบลงมติเนี่ยต่อให้ตอบดีแค่ไหน
ที่ผมเคยบริหารงานมาก่อนเมื่อ
แต่พอโหวตเมื่อไหร่ก็ไม่ชนะ แต่ยืนยันว่าไม่ได้หนีอภิปรายครับ
20กว่าปีก่อนนั้นนะครับต้องขอยิ่งถ้าเกิดกลัวว่าผมหนีอภิปราย ก็ยื่น152มาสิ พวกผมพร้อมที่จะ โต้ตอบอยู่แล้วแต่ว่าถ้ายื่น151มา โหวตต่อให้ตอบดียังไงแล้วเมื่อไหร่ชนะครับไม่หนีเลยถ้า152นะอยู่ครบแล้วก็ไปกันไปวันที่31มกราแต่ถ้าเป็น151มันก็เป็นสิทธิ์ของผม
ท่านอาจารย์วันนอร์บอกว่าถ้าเกิดยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วท่านนายกยุบไม่ได้นะคะ
ก็ มันมีรายละเอียด นะ มันมีรายละเอียดอยู่ในนั้นเยอะ
เตรียมร่างกฤษฎีกายุบสภาไว้หรือยังคะ
<laughs> รู้ใจ
โอ้นี่นะอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นการขยับนะเตรียมพร้อมเลือกตั้งสู้กับพรรคอื่นๆหรือไม่อย่างไรนะครับนะแต่ล่าสุดก็คือมีการเปิดนะแล้วก็ประกาศออกมาจากทางพรรคภูมิใจไทยว่าจะมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพิ่มมาอีก2ท่านนะครับนอกเหนือจากคุณอนุทินนะก็คือคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสท่านรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีคลังแล้วก็มีคุณสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีพาณิชย์นะครับซึ่งทำให้แคนดิเดตนายกของพรรคตอนนี้มีครบทั้ง3คนแล้วนะครับนี่นะฮะ ก็นักข่าวมีจังหวะหนึ่งไปถามท่านนายกด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ท่านมีโครงการคนละครึ่ง plus ใช่ไหม
ค่ะ
นักข่าวไปถามบอกว่าสามารถพูดได้หรือไม่ว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยมีแคนดิเดตนายก plus แคนดิเดต plus ก็มานะครับ
ตั้งใจที่จะ
ค่ะ
ปราบปราม
นายกก็บอกว่าเราได้คนที่เก่งๆคนที่ดีมาทำงานให้บ้านเมืองเราก็สบายประเทศก็ดีประชาชนก็ดีขึ้นนะครับเอาคนที่เป็นนักบริหารมืออาชีพเนี่ยมาทำงาน
เรื่องเดียวที่ เป็นอุปสรรคต่อการ พัฒนาประเทศ
ซึ่ง เดี๋ยวทั้ง3รายชื่อจะถูกเสนอเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยต่อไปซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองนะครับว่า2คนที่เติมเข้ามาเนี่ยเพื่อจะแก้ภาพลักษณ์พรรคภูธรพรรคภูธรของพรรคภูมิใจไทยนะครับแล้วก็อีกทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นคนที่มีโปรไฟล์ด้านเศรษฐกิจที่โดดเด่นมากแล้วก็กระแสกำลังมาเลย
ไม่ใช่ใครได้เงินได้ทอง
ค่ะ
โดยเฉพาะคุณสุภจีใช่ไหมท่านถึงขั้นมีแฟนคลับแล้วอ่ะ
ค่ะใช่
นะ
ขณะเดียวกันนี่นะคะคุณผู้ชมเช้านี้ที่หมอชิตเราไปตรวจสอบรายชื่อแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองอื่นๆเพิ่มเติมมาให้คุณผู้ชมด้วยนะเริ่มจากพรรคประชาชนแน่นอนว่าแคนดิเดตนายกก็หนีไม่พ้นนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคแต่ลำดับที่2และ3เนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นใครเดี๋ยวต้องจับตาดูว่าจะเป็นคุณสิริกัญญาตันสกุลด้วยหรือไม่จะมีรายชื่อหรือเปล่านะคะส่วนเพื่อไทยชัดเจนแล้วว่าไม่มีคนนามสกุลชินวัตรแน่แต่ก็ยังไม่ได้เคาะรายชื่อมันมีเป็นกระแสข่าวลือมาว่ามีทั้งนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมีนายณัฐพงศ์คุณากรวงศ์หลายคนคุ้นชื่อเพราะนี่คือสามีของคุณเอมพินทองทาชินวัตรนะคะและยังมีนายยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ซึ่งก็เป็นลูกชายของนายสมชายและนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์รวมถึงนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคคนใหม่ด้วย ส่วนพรรคกล้าธรรมก็น่าจะมีรายชื่อของคีย์แมนอย่างร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลพินโยสินวัฒน์เช่นเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์น่าจะมีชื่อของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่งนะคะส่วนเบอร์2เบอร์3นั้นยังต้องรอลุ้นกันอยู่ ขณะที่พรรคพลังประชารัฐค่ะคาดว่าจะต้องมีชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นลำดับที่1เช่นเดียวกับพรรครวมไทยสร้างชาติน่าจะมีชื่อของนายพิรพันธ์สารีรัฐวิภาคเป็นแคนดิเดตนะคะเดี๋ยวต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ
ค่ะ หลายท่านต้องบอกว่าทั้งหน้าทั้งชื่อนี่ก็คืออุ๊ยเป็นคนที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แคนดิเดตนายกเองก็จริงๆก็มีผลกับการตัดสินใจของคนที่จะไปใช้สิทธิ์เหมือนกันโดยเฉพาะในส่วนของปาร์ตี้ลิสต์นะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ